พี่น้องค่ะ เห็ดกอแดงหม่องนี้งามงามค่ะ แล้วเบิ่งได้ล่ะค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกเป็นตากิน เอ้ย เบิ่งนะคะ เพียเพียเพีย มัน ปะโถ ปะโถ บักหลายดอกเลยค่ะ เห็ดละโงกขาวค่ะพี่น้อง ปื๊ด นี่ก็ละโงกขาวค่ะ สองดอก โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย คาดว่ามันหัวตะขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่ามื้อก่อนเนาะ มื้อก่อนไก่มา บ่มี ละโงกเหลือง สามบาน สวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ไก่กะพาพี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดนะคะ เฮามาทางเพชรบุรีค่ะ ได้ข่าวว่าเห็ดพวกนาแลนะคะ พวกนาแลเห็ดรวมมันสิขึ้นหลายค่ะ ก็เลยสิพาพี่น้องมาปีนเขานะคะ ก็ไปลุ้นติดตามซอยกันนะคะ ว่าเฮาสิหมานส่ำใดค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เห็ดนาแลค่ะ นาแลนะคะพี่น้อง ฝนตกใส่นะคะ เห็ดกะสิดอกเปียกๆ แหน่จักหน่อย คุณพี่น้องเห็นบ่ แต่เห็ดนาแลเด้ค่ะจังซี่ โอ้ย กำลังพอเป็นนั่น กีงามๆ นี่เนาะ มันเห็ดนาแลนั่นแหละค่ะ กินหน่อยๆ ก็หลายเด้อพี่น้อง เอาแต่พอดีกินก่อน เห็ดไข่ค่ะ ละโงกนะคะ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ปานใดดอก เห็ดนาแลค่ะ ป๊าดพี่น้อง มันบ่ทันใหญ่ดีนะคะ แต่ว่าหลายหลายค่ะ เห็นบ่คะ เมื่อกี้เห็นนาแลบ่ เห็ดตะไคร้ค่ะ พี่น้องค่ะ เห็ดกอแดงหม่องนี้งามงามค่ะ แล้วเบิ่งได้ล่ะค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกเป็นตากิน เอ้ย เบิ่งนะคะ เพียเพียเพีย นั่น ปะโถ ปะโถ บักหลายดอกเลยค่ะ นาแลค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดนาแลนะพี่น้อง ฝนมันรินใส่ ใส่เสื้อกันฝน ละโงกขาว ดอกบ่ใหญ่ค่ะ ละโงกเหลืองนะคะ ดอกงามค่ะพี่น้อง ดอกนี้ มานี่มาพ้อไข่ ไข่เห็ดละโงกแล้วค่ะ เดี๋ยวเบิ่งว่าสีใด สีเหลืองเด้อค่ะพี่น้องนี่ ไข่นี่ก็ว่ามันไข่เห็ดละโงกแล้วค่ะ น้อยๆหน่อย สีเหลือง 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 ไข่เห็ดละโงกเหลืองมันก็สิบ่ใหญ่ดอกค่ะ มันสิประมาณส่ำนี้แหละ ส่ำไข่นกกระทา นาแลค่ะ นาแลคือกันค่ะ เห็ดละโงกขาวค่ะพี่น้อง ปื๊ด พ้อจุ่มๆ มันสิมีแฮงนะคะ นี่ สวยๆ เลย เศษตะกร้าค่ะ เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆ ค่ะ ตอนนี้ละโงกเหลืองนะคะ ละโงกมีแต่งามๆ ค่ะ นี่ค่ะ คุณดอกหนึ่ง ให้อายจิ้มเลยนะคะ คนหลายหลายพี่น้อง พูน อยู่ใต้ไม้ค่ะ นี่ก็ละโงกขาวค่ะ สองดอก จะเป็นนั่น เห็ดนาแล ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอกค่ะพี่น้อง ประมาณจั่งซี้แหละ ฮอยคนย่างเหยียบกะพัง พู้นทางเทิงก็มีเด้อค่ะ เก็บ มีแต่ดอกงามๆ เด้อพี่น้อง ละโงกเหลือง สามบาน สวยๆ ค่ะ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย คาดว่ามันหัวตะขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่ามื้อก่อนเนาะ มื้อก่อนไกลมา บ่มี หน้าแล
นี้ถึงจะเร็วด้วย ฉันฉกแทบเธอนี่เธออยู่แบบนี้
ตะไคร้ อันนี้บานนะคะ บานบักใหญ่เลย ก็มีกี สองกีเลย นี่ก็ตะไคร้คือกันค่ะ หน้าแลค่ะ มีแต่งามๆ ดอกพี่น้อง นี่เป็นอันละโงกขาวนะคะ อันนี้ตูมปูนดอกหนึ่งบานอยู่ทางในพุ่น เบิ่งเห็ดหน้าแลหมู่นี่เนี่ยล่ะค่ะพี่น้อง นี่ พู้นพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่พู้น มีแต่เห็ดหน้าแลดอกงามๆ อีหลี มันสั้นนะคะ ก็จะเก็บแล้วเดี๋ยวค่อยไปปาดขาทีหลัง นี่ โอ้ ดอกพอแกงเดี๋ยวเอาเลยนะคะ พู้น คักตาแม่น เฮ้ย มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลย เต็มกำมือเลยค่ะ เห็ดหน้าแล นะ เห็นบ่บุค่ะพี่น้อง โอ้ย มันดอกบานๆ จังซี้ แต่ว่ามันบ่ได้เฒ่าเด้อค่ะพี่น้อง นี่มันเห็ดกอแดงค่ะ กอแดง ดอกนี้เถาค่ะ เถาดอกหนึ่ง อันนี้เป็นเห็ดอันนั้นเด้ค่ะ เบิ่งทางกัน บ้านพี่น้องเคยกินบ่บุ เขาเอิ้นเห็ดอัน อันนี้เห็ดถ่านนะคะ ละโงกขาวค่ะ เห็ดไข่ค่ะ ตูมๆ อีกแล้วนะคะ เห็ดก้นครกค่ะ ก้นครกค่ะ เบิ่งหม่องนี้ค่ะพี่น้อง บ่ ละโงกเหลืองเลยค่ะ นี่ ละโงก ละโงก ทางเทิงอีกสองไข่ค่ะ อยู่หม่องสั้นนะคะพี่น้อง ตั้งขากล้องบ่ได้ สองแล้ว ไปขึ้นไปทางเทิง โอ้ย มีแต่ไข่แบบสามารถเถอะบุค่ะ โอ้ นั่นหนึ่ง ทางเทิง เห็นบ่คะ ละโงกเหลือง พ้อจั่งซี้ ถือว่าหมานคักนะคะ คนก็หลายหลายเด้ค่ะ เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่ง นี่ หกไข่เลย อันนั้นสิกิ่งตกเขา ละโงกขาวค่ะ เห็ดอันก้นครก มันแกงแซ่บนะคะ เห็ดอันนี้ สีบ่งามแต่ว่า แกงอร่อยมาก เห็ดตะไคร้ตูมงามงามค่ะพี่น้อง มึง ตาเฮา ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าไก่ได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ไก่ก็ต้มออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นเห็ดนาแลนะคะ เห็ดนาแล เห็ดก้นครกค่ะ แล้วก็สิมีเห็ดไข่ แล้วก็เห็ดอันละโงกนำนะคะ พี่น้อง ละโงกเหลือง ละโงกขาวค่ะ ได้หลายเติบอยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ